สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ ดี ที ซี ที วี อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะ เมืองเราก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขยายอะไรออกไปต่างๆมากมายนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงพวกนั้นจะเป็นในทางที่ดีหรือทางที่แย่นะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ มาวันนี้นะคะ ก็เรามาต่อกันกับนี่เลยโซนท่องเที่ยว ตอนแรกเราทำวงเวียนไว้เล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ขยายออกมาแล้ว ขยายกลายเป็นวงเวียนที่เป็นกลายเป็นวงเวียนแปดเหลี่ยมนะคะ ที่เราขยายวงเวียนออกเนี่ย เพราะว่ามานึกได้ที่หลังว่าวงเวียนเนี่ยเดี๋ยวทำเป็นแบบลักษณะนี้ดีกว่า ทำเป็นลักษณะของขนส่งต่างๆเนาะ ให้มันรวมอยู่ตรงนี้เลยนะคะ โดยที่ปกติเนี่ยรถมันจะชอบวิ่งชิดซ้ายอย่างฝั่งเนี่ยเห็นปะรถมันวิ่งชิดซ้าย เนี่ยค่ะ รถมันวิ่งชิดซ้ายนะ แบบ <laughs> คือพยายามแก้ไม่รู้จะแก้ไง มันมันไม่ยอมวิ่งทางเลนอื่นบ้างเลยอะทั้งที่แบบว่าก็เนี่ยสร้างเลนให้ไปต่อได้เยอะใช่ไหม แต่เหมือนมันจะวิ่งขึ้นทางนี้อย่างเดียวนะคะ ก็เลยแบบ หมดปัญญา <laughs> ไม่รู้จะทำไง เพราะงั้นถ้าเกิดว่าจะสร้างพวกขนส่งมวลชนต่างๆเนี่ย ก็คือแบบต้องสร้างไว้ฝั่งขวาของถนนนะคะ ก็เลยแบบทำขยายวงเวียนออกมาเงี้ย คือถ้าเกิดสร้างไว้ฝั่งขวาของถนนเนี่ย มันก็ทำให้รถอะวิ่งขวาบ้างไง ไม่ได้วิ่งเลนซ้ายอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ตอนนี้เรื่องสถานการณ์การเงินของเมืองเราเนี่ย ที่แบกเมืองเราได้ก็คือโรงงานเช่นเคยนะคะ ซึ่งเราสังเกตแล้วว่ารายได้รวมของเมืองเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณรายได้ของโรงงานลบด้วยประมาณ เจ็ดถึงเก้าพัน เมืองของเราอะค่ะ สร้างมาแล้วแบบเก็บภาษีไม่ได้กำไรเลยนะ คือเก็บภาษีแล้วขาดทุนนะคะ แต่ว่าที่แบกเมืองเราได้เนี่ยคือโรงงานทั้งนั้นเลย เนี่ย อันนี้คือติดลบเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ติดลบเยอะมาก อืม เราก็เลยคิดว่าเนี่ยเราอยากจะขยายโซนท่องเที่ยวออกมานะคะ เพื่อแบบว่าเรียกว่าเป็นไง พึ่งรายรับจากด้านอื่นบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาที่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มขยายให้มาเนี่ยค่ะ มีท่องเที่ยวแบบความหนาแน่นต่ำ low density นะคะ ก็ขยายมาอยู่ด้านในบ้าง แล้วก็ด้านนอกที่ติดถนนใหญ่ก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินเข้มนะ ความหนาแน่นสูงนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือแบบอันนี้เป็นสถานีรถเมล์แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ลากสายรถเมล์ไว้ด้านในอะค่ะ ให้แบบรถเมล์จากเมืองอื่นมาจอดอย่างเดียว ซึ่งแบบก็จะมีทั้งคนในเมืองเราอะไปเที่ยวเมืองอื่น แล้วก็คนเมืองอื่นมาเที่ยวเมืองเรานะคะ แล้วก็เรื่องรถติดนะ อ๋อ ตอนนี้กลับมา แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วดีใจมาก <laughs> คือเวลารถติดอะมันจะชอบติดตามพวกเนี้ย พวกทางเข้าต่างๆเนี่ย เนี่ยมันออกแบบสีเข้มเลยเนาะ เนี่ยแล้วก็มันชอบติดตรงทางเข้าเนี่ยค่ะ เราก็พยายามโยงเส้นให้มันแบบไปได้หลายๆเลนแล้วนะ แต่ว่ามันรถไม่ยอมไปกันอะ อันนี้ก็แบบเป็นปัญหาของผู้เล่นหลายๆคนนะคะ ก็คือแบบถึงจะสร้างถนนหลายเลนก็วิ่งอยู่เลนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเราเริ่มสร้างโซนท่องเที่ยวฝั่งนี้ใช่ปะ ไอ้ฝั่งเนี้ยก็เริ่มขาดนักท่องเที่ยวอีกแหละ แสดงว่าแบบ เราต้องเพิ่มพื้นที่ประชากรแล้วค่ะตอนเนี้ย อ่า ซึ่งเราคิดว่าเราจะเพิ่มมาฝั่งนี้ก่อนแหละ เออ จะบอกว่าถ้าเกิดมันมีสัญลักษณ์เนี้ยคือแปลว่าถ้าเกิดเราปลดล็อก Colossal City เนี่ยเราจะได้พื้นที่เพิ่มหนึ่งช่องนะ ตอนเนี้ยถ้าปลดล็อกเมืองอะไรเพิ่มก็จะได้พื้นที่เพิ่มหนึ่งช่องเรื่อยๆนะคะ จนถึง Megapolis คือแบบว่าปลดล็อกทุกอย่าง ตรงเนี้ยก็เราก็จะได้พื้นที่ทั้งหมดเลย ปลดล็อกได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราลง mod เพิ่มไว้นะคะ แล้วก็จะได้เป็น Monument ด้วยนะ ซึ่ง Monument เนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่อลังการมากนะ แต่ตอนเนี้ยมันยังเป็นสีดำอยู่นะคะ คือแบบว่าเรายังไม่ถึงขั้นที่จะสร้างได้ <laughs> คือนี้เราสามารถดูได้ว่าเราแบบสร้าง Unique Building อะไรได้บ้าง คือตอนเนี้ย Unique Building อะค่ะ บางอันมันเป็นสีดำๆใช่ปะเนี่ย อันนี้คือมันก็เหมือนว่าเราต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายนี้ก่อน นะคะ มันถึงจะ ขึ้นมาให้เราสร้างได้นะ อ่า ตรงนี้เมืองนี้เริ่มรถติดแหละ เพราะว่าเราไม่ได้มีนโยบายเรื่องห้ามใช้รถ ห้ามใช้รถยนต์ธรรมดานะคะ ในเมืองเนี้ย เมืองนี้ก็เลยเริ่มจะรถติดนิดนึง ไม่รู้บอกผู้ชมไปยังนะคะ นี่เป็นโรงงานผลิตน้ำมะนาวนะ อืม ก็คือเราเราสร้างไว้ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้สร้างไม่ได้ <laughs> ฝั่งนี้มันติดตอนแรกอะมันติดถนน แต่คิดว่าเดี๋ยวอาจจะย้าย เดี๋ยวอาจจะย้ายมาไว้อีกฝั่งหนึ่งเลยนะ จะได้แบบให้ฝั่งนี้เป็นที่อยู่บ้านบ้านคนดีไหม น่าจะดีนะ เอาเลยดีกว่าสร้างเลย สร้างเป็นถนนตรงเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการวางอะไรได้ง่ายกว่า เออเดี๋ยวสร้างให้มันวนมาเข้าฝั่งนี้ด้วย <laughs> ดีไหม งั้นก็ต้องทำด่านเก็บตังค์อีกเดี๋ยวดิ ยังไงดี ทำเป็นวงเวียนดีกว่าไหม วงเวียนลอยฟ้า ก็คือถ้าเกิดว่าจะตรงใช่ป่ะ คือไม่ไม่ไปทางใดทางหนึ่งก็เนี่ยตรงด้านล่างไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็รถวิ่งชิดซ้ายต้องกลับด้านนี่หว่าใช่ไหม ปึ๊บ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  อ่า มันก็จะต้องมีเส้นทางที่สามารถขึ้นได้นะ แล้วก็ลงได้นะคะ two way toll booth นะ อ่า ก็จะมีสี่เลนเท่ากันนะคะ โอเค อืม ก็หน้าตาดีแหละตอนนี้ เดี๋ยวเราว่าเราจะย้ายพวกโกดังมามาไว้ฝั่งนี้หมดเลยดีกว่าไหม แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสร้างที่อยู่อาศัยเยอะกว่านี้ เราก็จะสร้างโรงเรียนเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวประชากรมันขาดการศึกษาเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราว่าเราจะสร้างรถไฟใต้ดินมาเมืองนี้แหละ เพราะว่าเมืองนี้มันกลายเป็นเมืองใหญ่แหละ มันเริ่มกลายเป็นเมืองใหญ่แล้วนะคะ อ่า เปิดให้คนเข้ามาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราลากสายรถเมล์ให้นะ เพราะว่าไหนๆก็เมืองนี้เริ่มขยายแล้ว ต้องลากสายรถเมล์ให้แล้ว เออเราจะสร้างนี้ด้วยค่ะ Statue of Wealth นะ แบบว่าประกาศเลยว่าที่เนี่ย อยู่ที่นี่แล้วแบบรวยนะคะ รวย ทำงานอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตรงนี้นะ เราว่าจะอาจจะทำเป็นเนี่ยค่ะ โซนการค้านิดหนึ่งนะ แบบว่าเผื่อ เผื่อคนแบบเบื่อๆไง อยากจะเดินมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าแบบคนเมืองนี้ก็จะ อยู่กันแบบชิลๆนะคะ เมืองเราเมืองอื่นอะ เราแบบว่าไม่สร้างย่านการค้าไว้ใกล้กับบ้านคนเลยใช่ไหม แต่ว่าใช่ค่ะ ที่นี่เราสร้างแล้ว <laughs> เรียกว่าเป็นแบบชุมชนเล็กๆสุขสันต์อะไรอย่างงี้ Resident Line เนี่ยก็จะเชื่อมอยู่ สามเมืองนะ เมืองประมง เมือง Origin ใช่ไหม แล้วก็เมือง Big City ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้า Tourist Line ก็จะเชื่อมแค่เมืองประมงกับเมืองนี้ ตอนนี้เราคิดว่าเราจะทำเป็น เอ่อ สายที่สามขึ้นมาก็คือเชื่อมเมือง Origin ตรงนี้นะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่จริงๆนะ แล้วก็กับ เมืองนี้ แล้วก็มาเมืองท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น เป็นสายใหม่นะคะ ตั้งชื่อว่า Tree City อะ Tree City <laughs> ตั้งให้งงไปกว่าเดิม Tree City Line คือเชื่อมสามเมืองไง คืออันอื่นก็เชื่อมสามเมืองใช่ไหม แต่นี้จะแบบว่าเชื่อมสามเมืองแบบมีนัยยะ นี่ค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมให้ทุกคนเข้ามาอยู่อาศัยแล้วนะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย แล้วก็คนก็อยากได้อุตสาหกรรมเพิ่มนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น แล้วก็จริงๆเมืองนี้แบบสามารถขยายมาทางนี้เพิ่มก็ได้นะคะ แต่จริงๆเราก็อยาก เอาไว้ทำไอ้นี่แหละ อุตสาหกรรมน้ำมันอะ แต่เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย ไม่ชอบ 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 เออ อย่าเดินข้ามถนนนี้ นี่มันถนนใหญ่ อ่ะ มันข้ามยากนะ อย่า อย่า อย่าข้าม อย่าข้าม มันรถติดด้วย อย่าข้ามเลยเหอะ ข้ามสะพานลอยเถอะ อือหือ เอ๊ะ อันนี้เต็มอีกแล้ว เออ จะบอกว่าอันเนี้ยค่ะ เราแถวเนี้ยมันไม่มีโรงเก็บขยะใช่ป่ะ เราก็เลยสร้างนี้นะ เป็น waste transfer facility นะคะ แต่รู้สึกมันเต็มเร็ว มันเต็มบ่อยมากอะ แบบแป๊บเดียวเต็ม แป๊บเดียวเต็มตลอดเลย ช่วงเวลาที่แบบว่าไปนั่งเล่นคนเดียวอะ ส่วนใหญ่ก็คือเนี่ยแหละ นั่ง นั่งดูรถติด แล้วก็แบบเนี่ย เมื่อกี้ที่เห็นว่าเปิดเกมมาแล้วเงินขึ้นมาล้านห้า อันนั้นอะ คือแบบนั่ง นั่งดูรถติดเนี่ยแหละ นั่งดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คือดูจนกว่ามันจะหายติดเนี่ย <laughs> แล้วมันก็ตังค์มันก็ขึ้นมาเอง อ่า ตรงนี้ก็ติดเป็นปกตินะ ไม่มีอะไร แต่ที่ ที่ผิดปกติอะคือตรงนี้นะคะ หรือเพราะมันเกี่ยวข้องกับว่าเราทำเมืองใหม่ขึ้นมา เออ เรามาดูสายรถเมล์ที่เราสร้างไว้ดีกว่าว่าคนขึ้นเยอะป่ะ ถ้าคนขึ้นน้อยจะได้ปรับลดปริมาณรถเมล์ลง คนขึ้นไม่เยอะนะ คนขึ้นน้อยมากนะคะ เป็นเพราะว่าเราอะไม่ได้ห้ามคนไอ้นี่ไง ให้ใช้รถส่วนตัวไง คือเราให้คนใช้รถส่วนตัวได้ คนก็เลยขึ้นน้อยนะคะ รถใต้ดิน อ่า Tree City เป็นไงบ้างคะ อืม ก็คนก็ขึ้นโอเคอยู่นะ แต่ว่าก็รถเหลือแค่สองคันก็พอนะ กำลังดูว่าคนเยอะที่เมืองไหน ก็คือคนเยอะที่เมือง เมืองนี้เองแหละนะคะ ก็คือแบบอาจจะนั่งไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย งั้นเพิ่มเป็นสามคันเหมือนเดิมดีไหม สองคันแหละ สองคันก็พอมั้ง มันนั่งมาตรงเนี้ย มันไอ้ได้ด้วยไง มันขึ้นรถเมล์ออกไปนอกเมืองได้ด้วยไงคะเฮ้ย ตังอยู่ดีก็ขึ้นมาสี่หมื่นกว่า โอ้ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าอุตสาหกรรมมันแบกเมืองเราอยู่นะ ถ้าไม่มีอุตสาหกรรมคือติดลบเป็นหมื่น เมืองเราก็มาถึงขั้นของ Colossal City แล้วค่ะ ซึ่งก็ทำให้ปลดล็อกเส้นทางเฮลิคอปเตอร์นะ แล้วก็ปลดล็อกพวกโรงไฟฟ้าแบบใหม่ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่า ตอนนี้ไฟเราก็ยังพออยู่ ซึ่งตรงเนี้ยโซนเนี้ยเราคือเรากะขยายเป็นที่อยู่ค่ะ <laughs> ขยายเป็นที่อยู่ แต่ตอนนี้คนไม่อยากได้ที่อยู่เลย คนอยากได้งานนะ คนอยากได้งานนะคะ แถบสีเหลืองเต็มเลย ก่อนอื่นก่อนเราคือต้องหางานให้คนในเมืองเราทำก่อนนะ นั่นก็คือทำโรงงานนะคะ ทำงานโรงงาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะ เนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้มันกลายเป็นโซนปลูกป่าแหละ ซึ่งจะว่าไปเนี่ย ตรงเนี้ยสีเขียวมันไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดเทียบกับ เนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้คือสีเขียวเข้มเลย อันนี้คือแบบปลูกป่าแล้วได้ผลผลิตดีแน่นอนนะ แต่ตรงนี้คือจะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองทำดูนะ ถ้า ถ้าเกิดไม่ดีก็ไม่ทำ <laughs> ก็ยกเลิกไปนะคะ แล้วก็อีกอันที่คิดว่าอยากจะทำก็คือโซนน้ำมันนะ เราก็เลยคิดว่าเราจะทำอุตสาหกรรมน้ำมันแบบนำเข้าน้ำมันมาแปรรูปอย่างเดียวนะ สังเกตได้ว่าตัวเลขข้างล่างเนี่ย ตอนนี้เริ่มเป็นสีแดงแล้ว <laughs> แล้วคือจะบอกว่าช่วงเนี้ยมันสลับแดงสลับเขียวบ่อยมากค่ะคุณผู้ชม เนี่ยขนาดว่าอุตสาหกรรมเราหมื่นสองแล้วนะ แต่มันก็ยังติดลบอะเห็นปะคือเหมือนตอนนี้แบบเฮ้ยรายจ่ายเราไปไหนหมดวะ คือเราใช้รายจ่ายไปกับอะไรเนี่ยทำไมอุตสาหกรรมมันช่วยอะไรไม่ได้เลย เราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ unique building นะคะ คือจะบอก unique building แต่ละอันเนี่ยก็มีรายจ่ายเยอะนะ อย่างเช่นตอนนี้นะ ที่เราสร้างเพิ่มนะคะ เนี่ยมี Statue of Wealth ใช่ไหมสี่ร้อยต่ออาทิตย์ มีที่ไหนอีก อ๋อ มีฝั่งนี้เราสร้างเพิ่มแล้วเราลืมบอกคุณผู้ชมนะคะ ก็คือมี Colossal Order อันนี้คือเป็นบริษัทค่ายเกม คือค่ายของเกมนี่แหละ ใช้ตังค์พันสองนะ upkeep ต่อต่ออาทิตย์ แล้วก็ Transport Tower นะคะ upkeep เก้าร้อยหกสิบ upkeep คือแบบมูลค่าที่เราต้องจ่ายดูแลรักษาที่นี่อะไรเงี้ย หรือว่าดูจากอันนี้ก็ได้ เนี่ย เขาจะบอกว่า Unique Building เนี่ยใช้ไปหมื่นกว่าแล้ว อันนี้คือรวมทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องแบบว่ามีรายได้จากการท่องเที่ยวเยอะกว่านี้นะคะ มันถึงจะช่วยได้ ตอนนี้รายได้จากการท่องเที่ยวเราแค่ สองพัน นิดๆเอง ไม่ไหวค่ะ อยู่ไม่ไหวอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เราก็จะพยายามแบบว่าไม่สนใจตัวเลขตรงนี้ไปก่อนนะ มันจะเขียวจะแดงก็ช่างมันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเงินเยอะแล้วนะคะ เราจะมาสร้างย่านอุตสาหกรรมทดแทนกันก่อนนะ เพราะว่าย่านอุตสาหกรรมเนี่ยมันของจริงนะคะ สร้างรายได้ได้ของจริง <laughs> ส่วนการท่องเที่ยวนี่มันก็แบบเดี๋ยวได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ปะ ภูมิทัศน์ที่สวยงามก็จะแบบกลายเป็นกลายเป็นโรงงานไปเลยนะตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ โอ้ pollution มันกว้างมากเลยค่ะ pollution กว้างมาก <laughs> เกือบถึงบ้านคนเนี่ยน่ากลัวเนาะ ถ้าเราสร้างตรงเนี้ยไอ้ต้นไม้ริมไฮเวย์เนี่ยไม่เหลือนะคะ เพราะว่า pollution มันกิน ก็ต้องขอโทษประชาชนด้วยนะคะ เราจะเป็นต้องสร้างโรงงานน้ำมันไว้ตรงเนี้ย เออ เพราะมันอยู่ใกล้ทางรถไฟไง เราแค่เสียดายว่าต้นไม้มันจะไม่สวยแหละ แค่นั้นแหละ อ๋อ แล้วเราลืมบอกว่าเมืองนี้นะคะ เราทนกับปัญหารถติดไม่ได้จริงๆ ตอนเนี้ยก็เลยเพิ่มนโยบาย combustion engine ban นะคะ เหมือนที่อื่น คือเราแบบทนไม่ได้กับปัญหารถติดมันยาวมากอะ แต่ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นสี่เลนนะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ต้องถ่ายรูปไว้นะคะ ก่อนที่ ต้นไม้ด้านหลังมันจะหายไปนะคะ ขอเก็บภาพความประทับใจ นี่ นี่คือเมือง เมืองแห่งความมั่งคั่งนะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย การที่เราจะเป็นมหาเศรษฐีได้ มันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นการสร้างอุตสาหกรรมเยอะๆในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ยอมมีมลพิษบ้างนิดหน่อย แต่ว่าเราได้ทำงานใกล้บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ แต่จริงๆจะบอกว่าสังเกตจากคนที่เดินไปมาเนี่ย รู้ได้เลยว่าคนไม่ได้ทำงานใกล้บ้าน <laughs> คือจะบอกว่า เออ ที่แบบบางทีเราไปนั่งเล่นเองใช่ปะ เราก็จะชอบนั่งดูว่าขนส่งสาธารณะเป็นไงมั่งนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยไอ้สายเนี้ยคนเยอะมากนะ Tree City อันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันตรงเนี้ย เนี่ยคนมันขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นจากเมืองของเขาเองนะคะ เพราะว่าไม่แปลกใจเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นโซนที่อยู่ทางนั้นเลยนะ ก็เลยแบบคนขึ้นเยอะนะ แล้วก็สายรถเมล์นะคะ สายเส้นสีเหลืองที่เราวาดไว้เนี่ยก็รถ เออ ก็คนขึ้นเยอะเฉพาะสถานีนี้ เออ ป้ายนี้เฉพาะป้ายนี้นะ เป็นป้ายแบบป้ายแรกที่เข้าเมืองมาอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ใกล้กับรถไฟใต้ดินด้วยนะ ก็ธรรมดานะคะ มันมักจะเป็นอย่างนี้แหละ เราก็แบบเพิ่มจำนวนรถสู้ไป เออ จริงๆฝั่งเนี้ยเราอยากจะสร้างไอ้นี่เพิ่มด้วยค่ะ สวนสนุกเพิ่มนะ ตรงเนี้ย ตรง ตรงกลางเนี่ย สร้างเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นสวนสนุกนะคะ อยู่ตรงกลาง โอเค อ่ะ เท่านี้ก่อน อ่ะ สวนสาธารณะ ไม่ใช่ดิ สวนสนุกนะคะ เปิดแล้ว เดี๋ยวต้องตกแต่งเพิ่มนิดนึงนะ เฮ้ย มีคนเดินเข้ามาแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่คือมาสคอตอะ เว้ย เราเพิ่งรู้ว่าสวนสนุกเรามีมาสคอตด้วย เพิ่งเคยเห็นเลย <laughs> เป็นตัวเนี่ยค่ะ ตัวนกของเรานะคะ เป็นมาสคอตให้กับสวนสนุก <laughs> น่ารักจัง เออ แล้วก็การสร้างสวนสาธารณะเยอะๆค่ะ บางทีมันเหมือนว่าช่วย boost ความแบบน่ามาอยู่อะของพื้นที่ได้ด้วยนะ อ่า อ๋อ นี่ไง ชื่อสวนสนุกชื่อว่า Chirpy Land นะคะ ก็เลยมีตัว Chirp มาเป็นมาสคอต <laughs> Chirpy Mascot น่ารักจังเลย แล้วก็เราจะโปรโมทนะ ให้เป็น Main Park นะคะ ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวมานะ แล้วก็ อืม เราจะแบบโฆษณาด้วยนะ แล้วก็อันนี้เราไม่ได้เป็นสวนสัตว์ก็ไม่ต้องใส่ คือใส่ policy แทบทุกอย่างเลย ก็คิดว่าตรงเนี้ยสวนสนุกจะช่วยให้คนเข้าเมืองเรามาเที่ยวมากขึ้น เออ เราลืมสร้างไปอีกอย่างค่ะ ก็คือ บอลลูนนะบอลลูนตรงเนี้ยลืมสร้างไปเลย ตอนนี้ก็รายรับถือว่าสูงกว่ารายจ่ายนะคะ แต่ว่าก็เนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะไม่ได้สูงกว่ามากนะ เพราะว่าโซนเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับโซนก่อนหน้านี้ที่เราเอาไว้ดักทางใช่ป่ะ ดักทางที่คนจะเดินอะไรเงี้ย เออ แต่ตรงนี้คือเหมือนว่าคนยังไม่ต้องเดินผ่านตรงนี้ก็ได้ไง เออ มันก็เลยยังแบบไม่สูงนะ อ๋อ เรานึกออกแล้ว เราลืมไปว่าเราจะสร้างนี้ด้วยค่ะ รถบัสสำหรับ sightseeing นะ ก็คือแบบเป็นรถบัสที่เป็นรถทัวร์ <laughs> เป็นแบบเหมือนรถทัวร์ทัวร์ชะโงกอะตรงนี้เลย โอเค แล้วก็เราก็จะสามารถสร้างนี้ได้นะคะ bus sight เอ่อ sightseeing bus stop ที่นักท่องเที่ยวเราน้อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะยังไม่ได้สร้างอะไรพวกนี้ด้วยเลยก็ได้นะ คือเราสามารถเนี่ยสร้างเป็นเหมือนเส้นทางเดินเที่ยวก็ได้นะ หรือว่าสร้างเป็นเนี่ยเป็นทัวร์ชะโงกอะค่ะ ก็ได้นะ ตรงนี้จริงๆก็เป็นจุดที่น่าเดินเที่ยวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเส้นทางเดินเนี่ยถ้ายาวเกินไปมันมันจะขึ้นว่าอาจจะไม่มีคนมาเที่ยวอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเส้นทางมันยาวเกินนะ อันนี้คือ fish tour เรียกอะไร fish trail เส้นทาง อ่า เส้นทางดูปลา <laughs> แล้วก็ อ่ะ อันนี้คือย่านเมืองเมืองแรกของเรานะ เราจะให้เมืองนี้เป็นเหมือนย่านเมืองเก่านะคะ His Historic Town <laughs> เพราะเป็นเมืองแรกที่สร้างไง มาที่ อ่า ออฟฟิศมั่ง ออฟฟิศมั่ง โซนออฟฟิศก็มีอะไรน่าสนใจเยอะนะ ตัวนี้ก็ชัดๆเลยค่ะ เป็น office trail นะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่านักท่องเที่ยวจะเยอะขึ้นไหมนะ ตอนนี้มี เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะ แต่มันน่าจะเยอะขึ้นอยู่แล้วแหละ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเยอะขึ้นแบบมากน้อยแค่ไหนนะ เออ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นสวนสัตว์นะ Animal Trail สวนสัตว์ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราคิดว่าเป็นไฮไลท์ของเมืองเหมือนกันก็คือนี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โซนริมน้ำนะคะ ซึ่งเราว่ามันน่าจะเงียบเหงามากเลย <laughs> เนี่ยเดินจากรถไฟมาเลยนะ Riverside ไอ้เดินริมแม่น้ำไป <laughs> Riverside เหมือนแบบเหมือนเจ้าพระยาอะไรเงี้ย อ่ะ รถบัสทัวร์ชะโงกนะคะ ก็สามารถลากสถานีได้เหมือนกันนะ เอ่อ อันนี้คือท่องเที่ยวลาย ท่องเที่ยวลาย คนขึ้นมาเยอะอยู่แล้ว อันเนี้ยเรารู้เลย เท่าที่เคยเล่นมา คนไม่รู้ทำไงให้คนขึ้นเยอะอะ ปกติคนขึ้นไม่เยอะนะ เหมือนถ้าเรามีรถเมล์อยู่แล้วอะ คนจะขึ้นไม่เยอะนะ อันเนี้ยจริงๆเหลือแค่สามคันก็พอ ต้องให้มันวนเข้ามาตรงรถไฟด้วยนะ เพราะว่านี่คือแบบถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะคะ เออเราอยากสร้างนี้ด้วยค่ะ เป็น Old Market Street เป็นทางเดินเชื่อมสองถนนได้เลยอะเนี่ยเราชอบอันนี้มากเลย มันเหมือนแบบเป็นตลาดเก่าอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ก็กำลังเพลิดเพลินกับการตกแต่งไปเรื่อย โอเค ตรงนี้นะคะก็คือเราแบบไม่ได้กะให้เป็นโซนอะไรไง ก็เลยแบบสร้างของตกแต่งเมืองลงไปนะ จะได้แบบดูเหมือน อ๋อ โอเค เป็นตลาดข้างใน ก็เดินเข้าตลาดเอานะคะ ก็แบบมันน่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้มั้ง คิดว่านะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เพิ่มเติมท้ายคลิปนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ โซนน้ำมันของเราเนี่ยก็มีสามดาวแล้วนะ ทำให้ปลดล็อกการทำพลาสติกนะคะ แล้วก็ปลดล็อก Unique Factory ใหม่ๆขึ้นมานะ ซึ่งตอนนี้เราก็สร้างไว้ เพิ่มอีกสี่ที่นะคะ นั่นก็คืออ่ามีโรงงานผลิต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็อ่าโรงงานผลิตเสื้อผ้านะคะ ซึ่งก็ใช้ผสมกับของจาก farming นะ แล้วก็โรงงานผลิตอาหาร แต่ตอนนี้เรายังไม่มีกระดาษเนาะ กระดาษเนี่ยจะมาจาก อุตสาหกรรมไม้นะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยปิดไว้ก่อน แต่สร้างไว้แต่ปิดไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ โรงงานผลิตพลาสติกนะ พลาสติกที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็เรียกได้ว่ารายได้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ จาก Unit Factory พวกนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เราก็เปิดโซนให้คนเข้ามาทำอุตสาหกรรมในในโซนโรงงานของเราได้นะ <laughs> แบบเป็นโซนเล็กๆนะคะ เนี่ยแต่คนไม่เข้ามาเลยอะทำไมอะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราก็แบบว่าพยายามทำให้คนเดินทางมาทำงานสะดวกขึ้นนะ โดยการต่อทางจักรยานจากเมืองฝั่งนี้นะคะ ซึ่งแบบเห็นคนขี่เยอะมากเลย ดีใจ <laughs> เนี่ยต่อมาขี่มาลงทางนี้นะ เอาจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้ป่ะมันแบบมลพิษเยอะนะคะ ตรงเนี้ย ขี่มาแล้วก็สูดควันไป <coughs> แบบขี่ไปไอไปอะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็ไหนมาดูรายได้ตอนนี้นะ อ่า <laughs> โรงงานก็แบกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่เราต้องการให้ดูคือ นี่ค่ะ รายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแล้วนะ เป็นหนึ่งหมื่นนะ แต่ว่า ดูแล้วรายได้ก็ยังติดลบเยอะเหมือนเดิมนะ อืม เพราะงั้นการท่องเที่ยวจริงๆอาจจะแบบช่วยรายได้มาเยอะนะ เหมือนแบบลงทุนเยอะแล้วก็เสียเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยนักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นนะคะ เป็นหกร้อยกว่าคนนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น medium well นะ เป็นคนที่แบบฐานะปานกลางอะไรเงี้ยสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจไว้ได้นะคะ หรือจะช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
You are the wind, you are the sun, you are my dream.